นี่คือภรรยาถามว่าถ้าเป็นพวกรถทั่วทั่วไปอะเนาะถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือเขาจะแทงตัวหนอนกัน
ครับใช้ข้างหลังก็ชั่วคราว
ใช่มันมันมันไม่เหมือนสตรีมร้อนนะพี่เนาะ นะครับ นี่นี่เบอร์พี่บอยนะนี่เลยนะครับ มาได้เลยนะ อยู่ในหลังเอ่อถนนหลังเซ็นทรัลนะ เซ็นทรัลระยองนะครับ แต่ว่าถ้าวิ่งเส้นสามหกมาก็จะวิ่งเกือบถึงเกือบถึงทับมาไหมพี่ ใช่เกือบถึงแยกทับมาทางซ้ายนะ จะมีร้านอะไรนะบีแคร์ป่ะ อยู่หน้าปากซอย อ่าเขาแนะนำมาร้านบีแคร์เขาแนะนำมาหาพี่บอย ร้านบีแคร์นะเลี้ยวซ้ายมานิดเดียวเองครับ ร้านขับช้าๆนะครับ ร้านจะมีอยู่ ก็ร้านพี่บอยก็จะมีสตรีมร้อนนะครับ นะ มากันได้เลยนะครับ นี่ก็ ลือก็มองว่าถ้าไม่ใช่ช่างก็ยากอะครับ บอกเลย ถอดท่ออะเนี่ย ถอดท่อออกนะครับ เนี่ย แล้วก็มีอุปกรณ์หลายอย่างนะครับ ก็ต้องถอด เบรก เอ บี เอส ผมมองได้เลยว่า อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับของ ของการ ของการถอดล้อ จี พี เอ็กซ์ ตัว สามร้อย เนาะ ดี ซี ที นะครับ น่าจะเป็นคลิปแรกของประเทศไทยเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบตัดหน้าลงก่อนเลย เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวมีคนลงก่อนไม่ได้ <laughs> นะครับ อันนี้ก็ถ้าผมลงเป็นคนแรกนี่ก็ให้เครดิตพี่บอยด้วยนะ สตรีมเป็นคนแรกเหมือนกันของประเทศไทยกับรุ่นนี้นะครับ โอเค นี่ฮะ ถอดเรียบร้อยละ อืม ครับ วันเดียวเองครับ บอกเลยวันเดียวนี้เป็นเรื่องเลยรั่วสี่รอบไม่เอาไม่ได้เลย นี่ดูนี่ อันนี้คือที่ ที่ถอดยางใช่ไหมครับ นี่ครับ ร้านเห็นร้าน ไม่ได้ใหญ่โตมากแต่เครื่องมือครบครันกว่าร้านใหญ่นะครับ ผมรับประกันเลยเพราะผมวิ่งทั่วแล้วครับ ผมไปร้านใหญ่มาทั่วแล้ว นะครับ มาร้านพี่บอยได้เลยครับ จบเลย ครับผม ก็เน้นเบอร์โทรอีกทีนึงนะ โทรมาหาพี่บอยก่อนได้นะครับ พี่บอยมีป่ายางนอกสถานที่ไหม ไม่มีนะ โอเคนะครับ โทรมาก่อนนะเผื่อร้านปิดนะครับ ปิดวันไหนพี่
ปิดไว้ดีครับ
ปิดวันอาทิตย์นะครับ โอเคเพื่อนๆ ชาวจังหวัดระยองจันทบุรีชลบุรีมา มาได้เลยนะฮะ แต่ยังไงก็ต้องรอสองชั่วโมงนะ เพราะว่าสตรีมร้อนใจร้อนไม่ได้นะพี่เนาะ ใจร้อนเหมือนชื่อไม่ได้นะครับ ต้องใจเย็นนะ สตรีมร้อนแต่ต้องใจเย็นนะครับ ต้องรอสองชั่วโมงถึงจะดีนะ อ่า ครับผม